เรากำลังขยายทีมเพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่มีคุณภาพ และรองรับลูกค้าได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝัน อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากมีรายได้ที่มั่นคง และเติบโตไปด้วยกัน ตอนนี้เราเปิดรับสมัครหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษางานขาย Support Sale ทีม Delivery Car ทีม Car Care และช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา สมัครด้วยตัวเองได้ที่ www.mongkolcarcenter.com มาร่วมขับเคลื่อนทีมสร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกัน แล้วพบกันนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหญิงหญิงในช่อง YouTube มงคลคาร์เซ็นเตอร์อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้หญิงมีรถเข้าใหม่กับ Mazda 2 Skyactiv เครื่องยนต์ 1.3 High Connect ปี 2016 เกียร์ออโต้ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน รถใหม่ป้ายแดง 617,000 บาท หญิงขายเพียงแค่ 359,000 บาท ประหยัดจากรถใหม่ป้ายแดงไปถึงเกือบ 300,000 เดี๋ยวหญิงพาชม Mazda 2 คันนี้กันเลยค่ะ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะคะ ด้านหน้านะคะ คันนี้มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยนะคะ ดูทรงสปอร์ตดูสวยงามเลยทีเดียวค่ะ กระจังหน้าของเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขากับ Mazda เลยนะคะ คันนี้ตัดขอบโครเมียมให้ด้วยนะคะขยับมาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันเลยค่ะ คันนี้เป็นสีขาวนะคะ สีขาวเป็นสีขาวมุก เป็นสียอดนิยมเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ ขอบ 15 นะคะ มาดูยางกันเลยค่ะ คันนี้เป็นยางปี 2019 ใช้ได้ยาวๆเลยทีเดียวค่ะ หน้ายาง 185/65 R15 นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ตรงกระจกมองข้างเลยนะคะ ไฟเลี้ยวของคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะ หลอดไฟด้านหลังของเขาจะเป็นหลอดไฟ LED นะคะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของ Mazda 2 นะคะ จะมีสปอยเลอร์เล็กๆ ข้างหลังให้ด้วยนะคะ สัญลักษณ์ Mazda ของเขาก็จะเป็นสัญลักษณ์โครเมียมนะคะ คันนี้ดูดีไซน์สวยงามเลยทีเดียวค่ะ กุญแจเนี้ยสามารถเปิดด้านหลังได้ด้วยนะคะ คันนี้ไม่ต้องใช้มือก็ได้นะคะ เห็นยังไงคะ มาดูในส่วนของห้องเก็บของกันก่อนนะคะ คันนี้เก็บสัมภาระได้กว้างเลยทีเดียวค่ะ ดูสวยเลยนะคะ แล้วก็ดูกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ คันนี้ ตรงนี้นะคะมันสามารถพับเบาะได้นะคะคันนี้เดี๋ยวขออนุญาตพับให้ดูนะคะ ค่ะ ซูมมาดูใกล้ๆเลยค่ะเห็นไหมคะด้านหลังคันนี้นะคะปกติเราจะเห็นรถแบบ5ประตูที่สามารถพับเบาะได้นะคะแต่คันนี้เป็นรถ4ประตูนะคะสามารถพับเบาะได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็เสริมความเก็บสัมภาระมากขึ้นนะคะคันนี้ แล้วก็เดี๋ยวหญิงพาไปชมในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อเลยค่ะ ห้องผู้โดยสารของเขานะคะจะดูกว้างนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นเบาะหนังนะคะเดินด้ายสีแดงนะคะ ดูใหม่แล้วก็ดูพร้อมใช้งานเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวนะคะ เฮดรูมของเขาก็ดูเหลือๆเลยนะคะท่านผู้ชมสังเกตได้กว้างๆเลย แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำเพิ่มเติมนะคะตรงนี้3ช่องเลยทีเดียวค่ะภายในของเขาก็จะดูเป็นสีดำแล้วก็เป็นเบาะหนังดูแลง่ายนะคะทำความสะอาดง่ายด้วยค่ะ มาดูภายในของเขากันเลยนะคะคันนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันนะคะแล้วก็มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้ด้วยนะคะคันนี้บอกได้เลยว่าออปชั่นจัดหนักจัดเต็มจริงๆค่ะกับ Mazda คันนี้นะคะเดี๋ยวกุญแจตัวนี้เป็นระบบ push start นะคะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้ดูค่ะแค่เหยียบเบรกนิดนึงแล้วก็กด push start ตรงนี้นะคะ ออปชั่นคันนี้นะคะตรงนี้จะมีจอเล็กๆคันนี้นะคะจะมีจอดิจิตอลให้นะคะแสดงเลขไมล์นะคะเวลาเราขับเคลื่อนตัวนะคะตรงนี้มันจะบอกเลขไมล์ให้ด้วยนะคะตรงนี้มีจอพิเศษขึ้นมาให้ตรงนี้เป็นระบบจอทัชสกรีนให้นะคะออปชั่นของเขาจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะสามารถกด ปรับตรงนี้ได้หรือถ้าเกิดเราไม่สะดวกตรงนี้เราสามารถมาปรับตรงคอนโซลตรงนี้ได้นะคะท่านผู้ชม ดูง่ายๆเลยค่ะ เห็นไหมคะกับหน้าจอตรงนี้เนาะ ออปชันของเขาจะมีมาให้พร้อมเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมสามารถปรับตรงนี้ได้แล้วก็คันนี้มีจอ navi ให้ด้วยนะคะสามารถรองรับจอ navi ให้ด้วยนะคะ เปิด FM AM แล้วก็ช่อง USB จะเสียบตรงนี้นะคะ USB ตรงนี้ค่ะแล้วก็แอร์ตรงนี้จะเป็นแอร์ระบบเกียร์แอร์ออโต้นะคะคันนี้เกียร์ออโต้ขับง่ายนะคะหาที่จอดง่ายด้วยค่ะคอนโซลของเขาตรงนี้จะเป็น สีดำนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็น คอนโซลตรงนี้ของเขาจะเป็นหนังขึ้นมานะคะ เป็นเหมือนเบาะหนังนะคะ ตรงนี้แล้วก็เดินด้ายสีแดงทำให้ดูสปอร์ต ดูสวยหรูหราขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ขยับมาดู ในส่วนพวงมาลัยคันนี้นะคะ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับระดับเพิ่มเสียงรับเสียงโทรศัพท์ ตรงนี้ได้ด้วยนะคะคันนี้มาดูเลขไมล์กันเลยค่ะคันนี้ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 157,877 กิโลค่ะ เดี๋ยวหญิงจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะคะ คันนี้เครื่องยนต์ 1.3 นะคะ ประหยัดน้ำมันถึง 23 กิโลลิตรเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชม Mazda 2 นะคะ ดูสังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะคานหน้าเดิมๆค่ะ แก้มข้างก็เดิมๆนะคะท่านผู้ชมสังเกตได้เลยนะคะ คันนี้สติกเกอร์ของเขายังอยู่ครบนะคะท่านผู้ชม ห้องเครื่องยังใหม่ๆเลยนะคะท่านผู้ชม แต่คันนี้ยังไม่ได้ล้างเนาะหญิงขออนุญาตมารีวิวให้กับท่านผู้ชมดูก่อน เพราะว่ามันเป็นรถเข้าใหม่นะคะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะกับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถที่ประหยัดน้ำมัน เป็นเครื่องยนต์เบนซิน คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ แล้วก็คันนี้หญิงกล้ารับประกันได้เลยนะคะว่าไม่เคยชนหนัก ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยน้ำท่วมแน่นอนค่ะ วันนี้หญิงก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษอีกเช่นเคยค่ะ หลังจากหญิงพาชมรอบคันคันนี้กันแล้วนะคะ หญิงก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นค่าตัวคันนี้ 359,000 บาทนะคะ ฟรีจัดโอนนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับดอกเบี้ย 0% ยาวถึง 6 เดือนค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,570 บาทค่ะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สนใจ อยากติดต่อสอบถามสามารถโทรมาสอบถามได้ที่ 0856113435 หรือจะแอดไลน์มาเบอร์ 0856113435 ได้นะคะ หญิงมงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีสำหรับวันนี้หญิงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ